สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนกเอี้ยงนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ชั้นอนุบาล 2 นะคะ ช่วงนี้เราก็มาพบกันทางออนไลน์กันก่อนนะคะ เอาไว้ให้โควิดซาก่อนแล้วเราค่อยมาเรียนที่โรงเรียนพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้คุณครูก็ได้เตรียมห้องสวยๆไว้รอเด็กๆอยู่นะคะค่ะแล้วก็เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะได้ออกไปข้างนอกก็ให้เด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกก็เด็กๆก็อย่าลืมสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ และ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะ คุณครูเป็นตัวแทนของสายชั้นอนุบาล 2 ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆรอชมได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมนิทานแสนสนุก นั่นก็คือ นิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งไปโรงเรียน เด็กๆตั้งใจดูด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูมีคำถามหลังจากนิทานจบแล้ว และจะให้เด็กๆส่งคำตอบให้กับคุณครูด้วย เดี๋ยวเด็กๆไปชมนิทานกันเลยค่ะ
กุ้งกิ่งไปโรงเรียน เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพนพดลกำจรไพศาล เอกอี้เอกเอกไก่โก่งคอขัน ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ้งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยน่า แม่ปลุกลุกเถอะกุ้งกิ่ง ขี้เซาจริงๆ เลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ้งกิ่งตื่นขึ้นทันใด พลันนึกขึ้นได้วันเปิดเทอมนี่นา รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า ปีนปีนเสียงแตรรถดัง รีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะ แม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ้งกิ่งดีใจ ยิ้มแป้นเริงร่า กุ้งกิ่งเดินเข้าประตูสวัสดีค่ะ คุณครู หนูมาแล้วค่ะ เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกาย ยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหันษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตาข่าย ไม้ลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้านกินข้าวกลางวันอ้ำอร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดนอนสีหวานประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครูครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทานเรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า ได้ฟังนิทานแสนสุขใจกุ้งกิ้งหลับสบายสายลมพัดมา ตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคล้อยเก็บที่นอนเรียบร้อยผัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุกกุ้งกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆมาเริงระบำร้องเล่นเต้นรำลันลันลันลา เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านสนุกสนานทั้งวันกุ้งกิ่งยิ้มร่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใสโรงเรียนจ๋าบายบายพรุ่งนี้มาใหม่จ้า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ มาถึงคำถามแล้วนะคะคำถามแรกนะคะ กุ้งกิ่งทำอะไรก่อนไปโรงเรียน และคำถามที่สองค่ะ เมื่อกุ้งกิ่งไปที่โรงเรียน กุ้งกิ่งได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมส่งคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ส่งไปที่สคูลไบหรือส่งเข้าไลน์กลุ่มของห้องเรียนได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมอื่นๆกันในวันหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ